วันนี้แพรก็จะมาเปิดกรุกัมมี่วิตามินที่แพรกินนะคะ
วัยเลขสามเนี่ยเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ระบบทำงานร่างกายเราก็เริ่มเสื่อมถอยแล้วเราก็ใช้งานเขาหนักอีก เราเลยต้องพึ่งวิตามินช่วยบำรุงร่างกายไม่ให้โทรมคลิปนี้แพรก็เลยจัดวิตามินมาครบเลยทั้งบำรุงผิวผมเล็บภูมิคุ้มกัน ลดความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียตอนทำงาน ไปดูกันว่าต้องกินตัวไหนบ้าง
กัมมี่เนี่ยเพิ่งมากินช่วงที่ลดน้ำหนักแล้วมันให้ feel เหมือนกินขนมอ่ะแล้วมันก็อร่อยนะคะก็เลยติดกินกัมมี่เลยนะช่วงเนี้ยเป็นกัมมี่เยลลี่หมดเลยนะทุกคนดูนะคืออร่อยมากแล้วก็กินแล้วสนุกสนุกกว่ากินแบบเป็นเม็ดเม็ดยาๆมันไม่เหมือนกันเลยทุกคนตัวแรกจะเป็นคอลลาเจนของ Nature Truth นะแพรก็จะกินวันละสองเม็ดตอนท้องว่างแพรเนี่ยผิวแห้งใช่ไหมก็จะกินคอลลาเจนอยู่แล้วมันจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นทั่วทั้งตัวเดิมทีอะผิวเราเป็นคนแห้งอยู่แล้วเพราะว่าการผลิตคอลลาเจนอะมันก็จะน้อยลงแล้วมันจะทำให้ผิวเนี่ยดูโทรมดูเหี่ยวไม่ได้แบบว่ามีริ้วรอยนะแต่มันจะดูเหมือนไม่เต่งตึงไม่อิ่มไม่ฟูไม่แน่นยืดหยุ่นอะคือการกินคอลลาเจนเนี่ยมันก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นความอิ่มฟูเข้าไปในผิวนะคือตัวเนี้ยกินแล้วมันไม่ใช่ว่าผิวกลายเป็นสาวเกาหลีเด้งชุ่มชื้นเลยอะไรขนาดนั้นนะแต่มันเลี้ยงให้ผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นทั่วทั้งตัวนะคะอันนี้คือแพรก็ต้องกินยืนพื้นเลยนะแล้วก็กินมาหลายยี่ห้อละยี่ห้อเนี้ยอร่อยเป็นเยลลี่อร่อยทุกคนสัมผัสดีมันจะแบบเคี้ยวลงไปแล้วมันจะหนึบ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 แล้วก็เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องกินคู่กันก็คือเป็นวิตามินซีนะคะอันนี้จะเป็นของ Nature Made นี่นางเป็นเยลลี่เปลือกส้มแบบนี้แล้วก็มีน้ำตาลเคลือบนะมันจะ feel เหมือนกินเยลลี่แล้วมันเป็นรสส้มที่อร่อยมากๆทุกคนไม่เหนียวเคี้ยวง่ายอร่อยจริงๆแล้วเป็นกลิ่นส้มเหมือนเวลาเรากินน้ำส้มอ่ะเขาบอกว่าความหวานอ่ะมันมาจากตัวส้มจริงๆเลยนะจะมีวิตามินซีอยู่ห้าร้อยมิลลิกรัมคนเราเนี่ยจะต้องรับวิตามินซีเนี่ยพันมิลลิกรัมดังนั้นเนี่ยแพรก็จะกินวันละสองชิ้นแต่ถ้าสมมติว่าใครเนี่ยที่เป็นภูมิแพ้ก็กินวันละสี่ชิ้นได้เลยตัววิตซีเนี่ยดีคือช่วยเรื่องภูมิต้านทานนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้ไม่เป็นหวัดคือแพรเนี่ยมากินวิตามินซีช่วงที่แพรเป็นโควิดรอบที่สองอ่ะรู้สึกร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงนิดหน่อยมันก็ป่วยง่ายอะไรเงี้ยแต่พอกินแล้วก็รู้สึกว่าเออแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็ไม่ค่อยป่วยละแล้วมันอ่ะจะไปช่วยเสริมการสร้างคอลลาเจนในร่างกายด้วยกินคู่กันเรารู้สึกว่าแบบผิวดีขึ้นมากช่วงเนี้ยหน้าสดอะผิวดีแล้วก็ดูผ่องๆดูสว่างๆตัวต่อมานะคะที่ต้องกินตลอดก็คือไบโอตินกัมมี่เป็นรสพีชนะทุกคนเปิดมาหอมพีชมากๆนี่นางจะเป็นเม็ดเยลลี่แบบนี้นะยี่ห้อเดียวกับคอลลาเจนสัมผัสเนื้อเยลลี่อ่ะเหมือนกันเลยคือกัดไปแล้วมันจะหนึบๆแล้วก็มีกลิ่นพีชแบบหอมๆอ่ะต้องกินเพราะว่าบำรุงผมนะคะแล้วก็เล็บตอนนี้หัวมันจะล้านอยู่แล้วแพรเนี่ยมีปัญหาเรื่องผมมากตอนที่ฉีดวัคซีนผมมันร่วงๆเนี่ยเป็นกระจุกแบบใหญ่ มากๆเลยนะทุกคนแล้วเราอะก็เลยต้องดูแลเรื่องผมร่วงสุดๆเลยกินอีไบโอตินนั่นแหละตอนแรกอาจจะกินยี่ห้อนี้ Nature Bounty อร่อยเหมือนกันหมดไปหลายกระปุกละแล้วก็เปลี่ยนบ้างช่วยให้เล็บช่วยให้ผมเนี่ยดีขึ้นผมมันไม่ค่อยร่วงแล้วเห็นปะตอนแรกมันจะเป็นกลมๆหย่อมๆมีไบโอติน หนึ่งหมื่น เอ็ม ซี จี เลยนะคือแนะนำนะอร่อยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมไม่แข็งแรงเล็บเปราะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับแพรนะแพรกินไบโอตินต่อเนื่องแล้วรู้สึกมันช่วยอะตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้กัมมี่ลูทีนช่วยเรื่องสายตามันจะเป็นเยลลี่อย่างนี้เนื้อแน่นๆเลยอร่อยมากแต่ว่าเคี้ยวเหนียวไปนิดนึงกว่าจะเคี้ยวเสร็จอะแต่ก็อร่อยจะเป็นรสบลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่นะคะอันนี้คือต้องกินเพราะว่าทำงานหน้าคอมตลอดเลยใช่ปะเราก็ใช้มือถือตลอดทุกคนเป็นว่าเวลาเงยหน้าขึ้นมาจากมือถือแล้วตาเบลอไปหมดมองไม่เห็นทั้งที่เราว่าไม่ได้สายตาสั้นหรือว่าสายตายาวขนาดนั้นอะแล้วเดี๋ยวนี้แพรเนี่ยก็สายตาสั้นขึ้นด้วยนะต้องใส่แว่นนะอย่างเวลาขับรถมองไกลๆอย่างเงี้ยก็คือเริ่มรู้สึกว่าตาล้าตาเพลียสายตาเราอะรู้สึกเริ่มไม่ไหวแล้วพอสามสิบกว่าๆเราไม่สามารถจะไปสู้กับแสงหรือว่าเล่นมือถืออะไรได้ตลอดเวลาขนาดนั้นนะก็ต้องมากินกัมมี่บำรุงสายตาด้วยนะอันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะราคาไม่ค่อยแพงอะสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยช่วยเรื่องสายตาเลยใครที่ต้องอยู่หน้าจอคอมตลอดนะก็ลองกินดูตัวต่อมานะคะที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งกินวันนี้เป็นวันแรกเลยนะเขาเรียกว่าเป็นธาตุเหล็กอะเนาะตัวไอรอนเนี่ยแพรมากินตัวนี้เพราะว่าแพรไปตรวจร่างกายมาเมื่อล่าสุดนะน่าจะปีที่แล้วเนี่ยเราแพ้เลือดจางนิดนึงก็เลยเริ่มกินตับมากขึ้นนะคะแต่ว่ามันไม่ได้กินเยอะขนาดที่มันจะช่วยอะทุกคนแล้วแพรเนี่ยชอบกินพวกกัมมี่อยู่แล้วใช่ปะก็ไปเจอของสวิส Anti Boost เขาเขียนพอดีว่ามันจะช่วยผลิตเซลล์เม็ดเลือดด้วยแล้วก็เสริมพวกระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะเพราะเขามีวิตามินซีด้วยแต่จุดที่ทำให้แพรซื้อเลยนะเพราะว่าบรรทัดแรกเลยที่เขาเขียนคือ Helps Relieve Tiredness and Fatigue นะช่วยลดความเหนื่อยล้าของร่างกายช่วงนี้รู้สึกแบบร่างกายแบบเหนื่อยเพลียไม่มีสาเหตุอะถึงแม้แบบจะนอนเยอะอะตื่นมาก็เพลียอยู่ดีกินกาแฟก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังรู้สึกง่วงๆเหนื่อยๆเพลียๆตลอดเวลานะแล้วอีอันเนี้ยมันเขียนเลยว่ามันช่วยลดความเหนื่อยล้ากับอ่อนเพลียแล้วก็ช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นอะแล้วมันเสริมเลือดด้วยเรามีแนวโน้มว่าเราจะเลือดจางพอดีนะคะเราก็เลยซื้ออันนี้มากินนะทุกคนดูหน้าตามันนะหน้าตามันดูน่ากลัวมากเลยปะ มันเป็นเม็ดดำๆแบบนี้เราด้วยความที่มันเป็นธาตุเหล็กอะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะอร่อยอะแต่พอกินเข้าไปแล้วก็เออรสชาติโอเคอยู่แต่ตอนเคี้ยวสุดท้ายจะมีรสชาติแบบแปลงๆอยู่นิดนึงซึ่งก็ต้องกินน้ำตามถือว่ายังอร่อยกว่าหน้าตาเยอะมากๆนะคะเพิ่งเริ่มกินวันแรกนะก็เดี๋ยวจะลองกินไปเรื่อยๆนะน่าจะช่วยเรื่องร่างกายเรื่องระบบภูมิคุ้มกันได้ดีคือพอเราอายุสามสิบขึ้นไปแล้วอะแพรเน้นวิตามินที่มันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงสามารถต่อสู้กับไวรัสสิ่งแปลกปลอมต่างๆได้ มากกว่าเมื่อก่อนที่กินอะไรที่มันช่วยแต่เรื่องผิวเน้นฟื้นฟูหมดเลยนะ ทั้งแบบสายตาผมเล็บเสริมภูมิคุ้มกันเป็นส่วนที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงละการกินวิตามินอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นกัมมี่ก็ได้นะมันช่วยจริงๆนะทุกคนพยายามหาวิตามินที่มันถูกจริตเราอะแล้วเรากินได้ตลอดกินได้เป็นประจำมันก็จะดีมากๆทั้งหมดเนี้ยก็จะประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะก็จะกินได้เดือนหนึ่งซึ่งที่แพรบอกอะมันก็จะครอบคลุมแทบทุกเรื่องแล้วนะคือกินประมาณนี้ก็พอแล้วนะเดี๋ยวพิกัดของแต่ละตัวแพรจะแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะเผื่อใครไปซื้อเพราะว่ามันหาซื้อที่ไทยไม่ได้นะไม่มีแบบ official ทุกคนถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็พิมพ์มาถามแพรได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย